พี่น้องแนมเด้อ นั่นครับลงแล้วครับไปแล้วครับฮังต่ออยู่หั่นนะครับ ยังบ่เห็นฮังเลยครับพี่น้องมันบังพุ่มไม้มันอยู่สูงพุ่นนะต่อเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ต่อเขาฮังวุ่นๆเลยอยู่ปลายไม้นี่แหละครับ พุ่นนะพุ่นนะต่อเขาวุ่นๆเลยครับพี่น้อง พุ่นนะ อยู่ปลายไม้ปลายนี่แหละ ไปลุยครับไปอย่างเดียวครับ ไปลุย สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับ วันนี้บ่าวตุ้มกับพาพี่พาน้องมาหาส่องต่อคือเก่านะครับ ก็คิดว่า พอแล้วล่ะครับพี่น้องเห็นแล้วห้างต่อ เพิ่นว่าเอาเปลือกไม้อยู่ปลายไม้นี่เนาะครับเปลือกไม้แห้งเนาะอยู่ปลายต้นนี้เด้อพี่น้อง บ่าวตุ้มให้เบิ่ง เปลือกไม้แห้งอยู่ปลายนี่ล่ะ ได้แล้วแล้ว โด่งเลยครับ พุ่นแล้วครับผมปลายนิ้ว โด่งลงปลายพุ่นแล้วครับต้นกุงพุ่นเนาะ ต้นเต็งต้นลั่งเด้อภาษาภาษากลางเนาะต้นกุงบ้านผมต้นกุงใบใหญ่ครับลงนี่ครับ ปึ๊บลงห่างๆพี่น้อง หั่งก็สิบ่ใหญ่ได้คิดว่ามันลงห่างครับไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับออกไปแล้วพี่น้องเห็นบ่ บินเราโอ้ครับย่อยลงมาแตะปลายไม้พุ่นเด้อต่อหั่งนี่พี่น้อง เห็นบ่ หันเด้อครับมาแล้วแม่มัน หั่งน้อยๆเองพี่น้องเห็นบ่แม่เที่ยวเขาอยู่ครับ เอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปหาหั่งต่อไปเนาะมื้อ โอ้ เดี๋ยวมาส่องดูนี่จุดนี้ ระยะหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บินตัดนี่ครับอยู่ในสวนเพิ่นนี่แหละครับ บินเป็นเส้นเป็นเส้นทางเลยตัดไปตัดมาอยู่เส้นนี้เลย เป็นสวนบักนาวเพิ่นเนาะครับเข้าไปบ่ได้เด้พี่น้อง เห็นเนาะครับเป็นสวนบักนาวเพิ่น เฮาสิเข้าไปบ่ได้เลย ไปครับไปหาห้างใหม่เนาะนี่มันตัดมานี่ครับ ตัดตัดเส้นตัดไปนี่เด้อพี่น้องนี่ตัด ตัดในสวนบักนาวเพิ่น ไปหาห้างไหมครับ ไปเด้อครับพี่น้อง เห็นแล้วครับนี่ครับ อยู่ต้นมะขามต้นนี้ล่ะพี่น้อง มัน ยาวๆลงเลยเด้อแต่ว่ามันอยู่ฟาร์มหมูเพิ่นเด้อครับนี่ เดี๋ยวบ่าวตุ้มสิลองเอากล้องใส่ให้เบิ่งว่ามันสิเห็นบ่ห้างไงพี่น้องห้างเนี่ย ต้นมะขามต้นนี้ล่ะยาวๆลงเลย เดี๋ยวต้นมะขามต้นนี้เด้อพี่น้อง โอ้พี่ต้นพี่ต้นพี่พี่น้องต้นพี่นี่ครับอยู่ต้นนี้เลยเด้อ ยาวยาวลงเลยเด้อพี่น้องนี่ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เนาะนี่ ปลายขามนี่เด้อ นี่ก็เป็นฟาร์มหมูเพิ่นเนาะครับ ต่อยาวๆลงนี่ล่ะพี่น้องโอ้เสียดายหลาย สิล่ะครับมาหาเนาะ ส่องนำมาแต่ถนนพุ่นแล้วครับตัดมานี่เนาะพี่น้องก็นำเข้ามามาลงนี่โอ้เสียดายหลายพี่น้องห้างใหญ่เด้ ไปครับ โอ้ยแหวครับพี่น้องแหวอีกแล้วสายแหวเนาะไปครับ ครับก็ขับรถเดินทางมาไกลแน่แล้วนะครับผมประมาณสิบกว่ากิโลแล้ว ออกจากบ้านมาพอ เถียงนาแบบไม้แห้งแบบนี้เนาะครับพี่น้อง จอดสังเกตเบิ่ง บ่มีต่อมาเอาเปลือกไม้จักตัวพี่น้อง บ่มีเลยเด้อนี่ นะครับถ้ามีมันต่อละแวกนี่มันต้องอดบ่ได้นะครับมันต้องแวะมาเอาอยู่แล้วเนาะบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ละแวกนี้นี่หายากครับ ทำเล ทำเลก็ดีอยู่เดะพี่น้องเป็นไร่เป็นโคกเนาะ แต่ว่าต่อบ่มีครับแม่ต่อบ่เห็นบินเลยสาดกล้องสาดกล้องไปแล้วก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันต่อครับไปเส้นนี้โค้ง ไปอีกประมาณ สิบกว่ากิโลครับผมมื้อนี้เดินทางยี่สิบกิโลแน่นอนครับ ก็ว่าได้กระท่อมเพิ่นเนาะครับ เถียงนาน้อย คอยนางอยู่กลางป่ามันเด้อพี่น้องตอนนี้มานั่งอยู่ก็ได้ ฝนตกค่ำเมื่อบ้านบ่ได้ <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังอกกำลังใจกันครับผมมื้อนี้หาต่อให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ครับคือหมายความว่าหา หาจกให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้การบ่ได้เห็นจกต่อจ้อยพี่น้อง โอ้ยฝนตกค่ำพุ่นนะครับฝนก็ตกแฮงแฮงดีเนาะครับมันบ่ลมเนาะถ้าลมนี่บ่าวตุ้มสิอยู่ยากขนาดเลยเด้อ เบิ่งห่างหน้ารถพี่น้องเถียงนาน้อยครับเถียงนาน้อยควายนางครับผม น้อยอีหลีครับนี่เสานี่ไปเสานี่ก็ เมตรห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบครับพี่น้อง นั่งอยู่เถียงนาน้อยเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดไว้แต่เซาห่มอยู่ป่ามันเพิ่นซื่อๆเนาะ ครับ มันเพิ่นก็งามงามดอกพี่น้องพุ่นน่ะ มันใจสิเริ่มเน่าแล้วเพิ่นเริ่มเก็บกู้แล้วครับมันสิเน่าเนาะ ฝนฝนก็ตก เมือบ้านบ่ได้ หาต่อก็บ่ได้ครับผม ครับหลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะพี่น้องขี่รถว่าสิเมือบ้านเนาะ ไปเซาห่มไปเซาอยู่เถียงนาน้อยเพิ่นแล้วว่าสิเซาว่าสิกลับบ้านเนาะครับพี่น้อง ขี่รถมามาจอดอยู่ตรงนี้เนาะทำเลมันดีพี่น้อง ระหว่างสวนยางสวนนี้กับสวนนี้นะครับ ฝนตกเซาแล้วพอดีต่อแท่งออกแท่งออกนะครับพี่น้องแท่งออกนี่เลย แท่งปื๊ดออกไปนี่เลยครับ ปื๊ดออกไป หั่งอยู่ในในในนี่ครับพี่น้องอยู่ใน เอ่อป่าสักนี่ครับ เดี๋ยว เฮาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิหั่งน้อยหั่งใหญ่ส่ำใดเนาะมันต้องเห็นครับมันอยู่ในนี่ครับ ว่าบ่าวตุ้มไปยืนส่องกล้องอยู่จุดพุ่นแล้วเด้อส่องมาใส่ปลายมันหยอดลงนี่นะครับ เข้าไปเบิ่งนำกันครับ อาจสิบ่แห้งบ่ได้ปานใดเด้อพี่น้อง ค่อยๆเข้าไป สรุปครับพี่น้องข้ามป่าสักนี่มาเนาะ หยอดลงมานี่หน้าบ้านเพิ่นคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับอ๋อ เซ็งเลย พี่น้อง มื้อนี้แห้ว ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะครับตอนนี้เนาะ โอ้แล้วครับกำลังแหลมาแล้ว ก็คงสิได้กลับบ้านเลยล่ะพี่น้อง ว่ามันจริงบ่าวตุ้มก็ว่าสิหาให้พ้อให้หั่งใหญ่ๆจักหั่งหนึ่งเนาะครับเพื่อสิได้มาจกให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อบ่หมานเนาะครับหากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับพี่น้องหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็พ้อต่อ อ่าหั่งหนึ่งนะครับที่เห็นเขาได้เข้าไปเบิ่งหั่งแล้วเนาะมันหั่งน้อยนะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เอาแห้วไป หั่งที่สองนี่อยู่ในสวนบักนาวเพิ่นครับรู้เลยแหละครับพี่น้องส่องเข้าไปมันยาวๆลงนี่รู้เลย ว่ามันมีเนาะ ก็บ่เข้าไปเนาะครับย้านเพิ่นว่าให้เนาะว่าไปลักบักนาวเพิ่น <laughs> ก็หั่งที่สามนะครับอยู่ข้างฟาร์มหมูที่ซี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ยอดบักขามมันเด้อ หั่งนี่ใหญ่แท้ครับเพิ่นเข้าไปเบิ่งก็สิเพิ่นก็สิบ่ให้คือเก่าครับก็เลยบ่เข้าไปเนาะ ยาวๆลงมีโอ้หลายแม่ลงลงหลายนะครับลงตลอดเลยยาวๆอยู่ลงทึ่งลงทึ่งแท่งขึ้นเนาะ จั่งใดก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของบ่าวตุ้มมาจนจบนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปแม่ต่อลงไปใหม่นี่เด้อครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเอา พี่น้องแนมเด้อ นั่นครับลงแล้วครับไปแล้วครับหั่งต่ออยู่หั่นนะครับ ยังบ่เห็นหั่งเลยครับพี่น้องมันบังพุ่มไม้มันอยู่สูงพุ่นน่ะต่อเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ต่อเข้าหั่งวุ่นๆเลยอยู่ปลายไม้นี่แหละครับ พุ่นน่ะพุ่นน่ะต่อเข้าวุ่นๆเลยครับพี่น้อง พุ่นน่ะ อยู่ปลายไม้ปลายนี่แหละ